ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมิติผี Ghostly Visions ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะทิวก็จะมา reaction ตัวอย่างหนังค่ะ และหนังตัวอย่างที่ทิวจะ reaction ในวันนี้นะคะ ก็คือหนังเรื่องทาโร่ไพ่เรียกผี หน้าปกก็เหมือนแบบเป็นผีถือการ์ด คือหนังเรื่องนี้น่าติดตามมาก ทิวไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับไพ่ทาโร่เลย เพราะว่าทิวอะเคยดูดวงนะทุกคน แต่ว่าเป็นการดูตอนเด็กๆ แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีหรือมันคืออะไรกันแน่ เป็นการเปิดไพ่ดูอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นไพ่ทาโร่ไพ่เรียกผี แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวทิวจะอ่านเรื่องย่อให้ฟัง เรื่องย่อ เมื่อกลุ่มเพื่อนได้ละเมิดกฎศักดิ์สิทธิ์ของการอ่านไพ่ทาโร่ พวกเขาและเธอจึงได้ปลดปล่อยปีศาจที่ถูกขังอยู่ในการ์ดต้องคำสาปเหล่านี้ออกมา ก่อนที่พวกเขาและเธอจะต้องเผชิญหน้ากับโชคชะตา และต้องพยายามหนีให้พ้นจากความตายทีละคน หมาเห่าอีกแล้ว หมามันเห่าอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้อะทิวจะดูหนังทุกทีหมาชอบเห่าตอนเนี้ยทุกคน ดีนะที่มันไม่หอน ถ้ามันหอนนี่คือหลอนเลยอะโอเค ถ้าใครยังไม่ได้ดูตัวอย่างหนังเรื่องนี้นะคะ ก็ดูพร้อมๆกับทิวเลยนะคะ แต่ถ้าใครดูแล้วนะคะ ก็ดูอีกรอบนะคะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลย 1 2 3โอ้ย มาถึงก็โผล่มาเลยอะ
12 cards in a circle. One more at the heart. With this final card, your reading will start.
That's terrifying.
Yeah, this old deck's kind of strange.
Where did you find them?
It's an unspoken rule not to use somebody else's cards.
Who cares? Who's going first?
Follow one rule, stay out of danger.
เอาอีกแล้ว กลุ่มเด็กอีกแล้ว
Hello?
You're never to deal with the death of a
Stranger.
The Hermit. Magician. And Priestess.
Priestess or death.
Must face what you
Must face what you see when you take your last breath.
Who's next?
โอเค มันก็ไม่ได้แบบหลอนอะไรมาก ตัวอย่างก็ให้เห็นน้อยมากจริงๆอ่ะ เดี๋ยวทิวจะรอดูนะ เผื่อมันจะมีตัวอย่างอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะคะทุกคน แล้วก็เรื่องผีที่โผล่มา เหมือนจะเป็นผีตัวเดิมโผล่มา2รอบ หรือเปล่า แล้วก็ตอนเสียงพากย์อะทิวก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมันเหมือนแบบเสียงเด็กแล้วก็มีเสียงปีศาจพูดมาพร้อมๆกันอะ หรือว่ามันจะเป็นแค่เสียงพากย์ <gasps> ทิวขนลุกค่ะทุกคน และเรื่องที่ไม่คาดคิดก็คือ ทิวขนลุกแล้ว คือถ้ามันทำให้ทิวขนลุกนี่มันคือแบบ หลอนจริง ทิวไม่รู้ว่าการดูไพ่ทาโร่มันจะหลอนอะไรขนาดนี้นะ มีไฟสลัว มีวงกลมอะไรเป็นแบบปีศาจอะน่ากลัวมากๆ เป็นเหมือนแบบพิธีกรรม การดูไพ่ทำไมมันดูหลอนจังวะ แล้วก็รูปที่อยู่ในการ์ดทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้อ่ะ อันนี้ของจริงป่ะเนี่ย ทุกคน มันคือไพ่ทาโร่ของจริงเป็นอย่างนี้ป่ะ หรือแค่ตลับนี้เท่านั้น ทุกคนเป็นวัยรุ่นที่แบบไม่กลัวอยู่กับเพื่อน แล้วแบบดูจริงจังซีเรียส ดูแบบเอาเรื่อง ไม่ใช่วัยรุ่นคึกคะนองด้วย แล้วก็ดูว่าเหมือนการอ่านไพ่เนี่ยมันจะต้องมีกฎด้วยนะทุกคน ไม่รู้ว่าใครไปทำอีท่าไหน แหกกฎอีท่าไหน ทำให้ปีศาจในไพ่พวกเนี้ยมันออกมา ในตัวอย่างทิวไม่ค่อยชอบฉากห้องใต้บันไดเลยทุกคน จริงๆห้องใต้บันไดมันไม่น่ากลัวอย่างนี้นะ ทิวก็เคยนอนห้องใต้บันไดนะทุกคน มันก็ปกติแสงสว่างเข้าได้แบบปกติเลยอะแต่ในหนัง horror ส่วนใหญ่ที่ทิวดูอะห้องใต้บันไดหลอนทุกเรื่องเลยทุกคน ที่ทิวชอบก็คือฉากในรถ ทิวคิดว่าอยู่กันเป็นกลุ่มอะมันปลอดภัยดี แต่ทำไมอยู่ๆแยกกันก็ไม่รู้เหมือนกัน หนีกระเจิดกระเจิงมั้ง คือทิวก็อยากจะเอาใจช่วย ก็คืออยากรู้ว่าหนังเรื่องนี้มันจุดจบมันจะเป็นยังไง ก็คือถ้าเด็กพวกนี้คือเป็นเด็กที่น่าสงสารก็เอาใจช่วย แต่ถ้าเด็กพวกนี้แบบว่าทำให้ทิวแบบอึดอัดขัดใจแล้วแบบรำคาญอะไรเงี้ย ก็แบบตายซะอะไรอย่างงี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นพวกที่แบบว่าแบบไหลไปตามน้ำไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยหาวิธีทางออกช่วยอย่างเงี้ยแล้วมาตายเงี้ยทิวแบบโอ๊ยเครียดเครียดแทนแบบเสียใจแทนอ่ะไม่อยากให้ตายนะ เดี๋ยวก็จะมาดูนะคะว่าหนังเรื่องนี้จะมีจุดจบยังไง คือพล็อตเรื่องมันน่าสนใจมาก โอเค เพื่อนๆคิดว่าไงบ้างคะ คิดว่าหนังเรื่องนี้น่าดูหรือไม่น่าดูคะ ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็บอกทิวด้วยนะคะ โอเคสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่องของทิวเพื่อเป็นกำลังใจให้ทิวทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ทิวก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย